นี้พวกเราจะพามาพบกับคุณยายทองเหล็กชัยสิทธิ์นะคะ เป็นคนที่รู้เกี่ยวกับการทอผ้าเป็นอย่างดี ตามพวกเรามาเลยค่ะ
เดินไปเดินไป
ดีค่ะ หนูชื่อเค้กนะคะ
หนูชื่อเฟนนะคะ
สองเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
รุ่นหลังเขาเฮ็ดเขาหัด พวกโมโต้ก็หัดเอาไว้นี่เด้อ มันจังสิมีคนสืบต่อ ต่อไปข้างหน้า
อ้าวเพราะท่านได้ทายได้
รุ่นหลังนี่ล่ะมันสืบต่อไว้
ไม่ใช่นะไอ้สิ
โอ้ย มันสิสืบต่อเอาบ่ล่ะ มันสิลงแต่กรุงเทพหมดบ่
หมดคำถามยัง หมดยังโปรดิวเซอร์จ๋า
ค่ะ
หมดยัง
ให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้ากับพวกเรา
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณยายทองเหล็กชัยสิทธิ์ที่
ให้ความรู้
ให้ความรู้พวกเรา
เกี่ยวกับเรื่องทอผ้า
เกี่ยวกับเรื่องการทอผ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยดิ
สวัสดีค่ะ